มาดูการชี้แจงของโรงเรียนในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาแห่งหนึ่งนะคะ กรณีมีการร้องสื่อถูกบังคับโอนเงินคืนอ้างเป็นค่าอาหารกลางวันเด็กนะคะ คณะกรรมการบริหารโรงเรียนในจังหวัดสงขลาชี้แจง หลังปรากฏบนสื่อออนไลน์ครูสงขลาร้องสื่อถูกบังคับโอนเงินเดือนคืนโรงเรียน 1,000 ถึง 5,000 บาท อ้างเป็นค่าอาหารกลางวันเด็ก ยืนยันดำเนินการตามข้อตกลงค่ะ ตามที่มีผู้ร้องเรียนด้วยภาพถ่ายและข้อความว่าผู้บริหารโรงเรียนเรียกรับเงินครูรายละ 1,925 บาทถึง 5,000 บาท อ้างว่าให้บริจาคเพื่ออาหารกลางวันเด็ก หากไม่โอนจะบีบให้ลาออกหรือไล่ออก ปรากฏตามสื่อสังคมออนไลน์นั้น คณะกรรมการบริหารโรงเรียนขอชี้แจงข้อเท็จจริงดังนี้นะคะ โรงเรียนชัยมงคลวิทย์เป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา วัดชัยมงคลจังหวัดสงขลา จัดการศึกษาแบบให้เปล่า ไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆ ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2551 เปิดสอนชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนผู้เรียนเดือนสิงหาคม 2567 รวม 204 คน มีครูบุคลากรจำนวน 24 คน ผู้ปกครองส่วนใหญ่เป็นคนจนและด้อยโอกาส โรงเรียนได้รับงบประมาณเงินอุดหนุนรายบุคคล ค่าจ้างครูจากสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลา ตามรายหัวเด็ก เดือนสิงหาคม เป็นเงิน 249,604 บาท 78 สตางค์ นำมาบริหารจัดการเป็นเงินเดือนครูและบุคลากรเงินสมทบ 3% เงินประกันสังคม 5% รวม 319,300 บาท ไม่รวมค่าสาธารณูปโภค ซึ่งโรงเรียนต้องขอรับบริจาคจากบุคคลองค์กร ผู้มีจิตศรัทธามาเพิ่มเติม
ตั้งแต่ต้นโรงเรียนได้แจ้งให้ทราบและทำข้อตกลงไว้กับทุกคนที่สมัครเข้ามาเป็นครูว่าจะได้รับเงินเดือนไม่เต็มตามวุฒิโดยเหตุโรงเรียนจะหักส่วนหนึ่งสำหรับเป็นค่าตอบแทนครูอัตราจ้างที่มีวุฒิตรงตามวิชาเอกที่ต้องรับเพิ่มเข้ามาเพื่อพัฒนาคุณภาพของเด็กลดจำนวนวิชาและลดชั่วโมงสอนของครูทุกคนลงรวมทั้งเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆแต่ทั้งนี้ทุกคนจะได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่า 10,000 ถึง 15,000 บาท ซึ่งหากจ่ายเต็มจำนวนโรงเรียนจะติดลบเดือนละไม่น้อยกว่า 89,031 บาทนะครับต่อมางานบริหารงบประมาณได้มีการปรับเปลี่ยนการดำเนินการจากเดิมที่เป็นการหักเงินเดือนครูตามข้อตกลงมาเบิกจ่ายเงินเดือนครูบรรจุเต็มจำนวนแต่ขอรับบริจาคจากครูรวมทั้งผู้บริหารส่งกลับเข้า มาอย่างกองกลางเพื่อไปจัดสรรเป็นค่าจ้างครู ถัวเฉลี่ยแจกครูทุกคนเพื่อให้โรงเรียนมีโอกาสพัฒนาคุณภาพและครูทุกคนอยู่ได้ไม่มีใครตกงานซึ่งทุกคนเห็นด้วยและยอมรับในเงื่อนไขดังกล่าวแต่มีครูเพียงหนึ่งคนที่ประกาศในที่ประชุมว่าไม่ยินยอมตามข้อตกลงซึ่งโรงเรียนก็ไม่ได้บังคับให้จ่ายคืนครับ
คณะกรรมการบริหารขอยืนยันนะคะในความบริสุทธิ์ของครูและผู้บริหารทุกคนที่มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาจนโรงเรียนได้รับการยอมรับให้เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาของจังหวัดสงขลาและเป็นโรงเรียนในโครงการพัฒนาตนเองที่สนับสนุนโดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาซึ่งรายละเอียดต่างๆโรงเรียนพร้อมให้การตรวจสอบจากทุกฝ่ายได้ทุกกรณีค่ะ